โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือนะครับผมเซิร์ฟ Baby Role Play นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับที่เราได้มารีวิวกันนะครับคร่าวๆแล้วก็ไปทำงาน อะไรนะฆ่าหมูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาเล่นยังไงเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเป็นลิงก์เว็บของเซิร์ฟเวอร์นะครับมีทั้งตัวเต็มตัวไลท์นะครับเมื่อคลิกเข้าไปนะครับคือใต้คลิปผมมีอยู่ลิงก์เดียวก็คือลิงก์ของเป็นเว็บเซิร์ฟนะครับมันจะมีครบเลยนะครับทั้งตัวเต็มแล้วก็ตัวไลท์เนาะแล้วก็มีทั้งกลุ่มหรือว่าเป็น Facebook ของแอดมินนะครับโอเคนะครับไปเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้คนเล่นอยู่กี่คนนะครับ ก็คนเล่นอยู่ประมาณ 30-40 คนเนาะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดมินบอกว่าให้เราเนี่ยมาทำงานกันนะครับแต่ก่อนจะไปทำงานนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเราเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยเราต้องทับเช็คชื่อนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันนะครับทับเช็คชื่อแบบนี้เลยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยเนาะนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็ enter ไปนะครับซึ่งเราเช็คชื่อไปแล้วนะครับวันแรกแล้วก็มาเช็คอันที่2นะครับ มาดูวันที่2ได้อะไรบ้างปึ๊บ โอ้ได้ EXP บวก5เลยนะครับ EXP เยอะกว่าเดิมนะวันแรกรู้สึกจะได้ประมาณ3เนาะตอนนี้ก็ได้มา5นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะท่านผู้ชม ก็เช็คทุกวันมันก็ได้ EXP ไปเรื่อยๆเนาะโอเค ซึ่งวันนี้งานที่เราจะไปทำเนี่ยก็จะเป็นงาน ฆ่าวัวนะครับนี่นะครับงานฆ่าวัวอยู่งานที่8นะครับผม ไป ก็จะมีฆ่าวัวแล่เนื้อ แพ็คแล้วก็ขายแพ็คโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมมีครบเลยแล้วก็ไปจุดแรกกันก่อนเลยนะครับ สำหรับจุดแรกจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยใครที่เรียกรถ NRG ไม่เป็นเนาะ ก็ ทับของขวัญเลยนะครับคือมันสามารถได้ทุกคนนะครับผม NRG ขับฟรีๆนะครับผมเนี่ย กดทับของขวัญแล้วก็เรียกรถมาได้นะครับนี่กดตัว N สตาร์ทรถแล้วก็ขับได้ปกติเลยนะครับ ได้ทุกคนนะครับไม่ต้องเติมนะครับผมคือแบบเรียกที่ไหนก็ได้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคสถานที่มันก็อยู่ตรงนี้นะใกล้ๆขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วมันจะเป็นโกดังอยู่นะครับ อ๋อ มันเดินข้ามอย่างนี้ได้เลยเหรอวะ <laughs> ผมจะกระโดดทำไมวะท่านผู้ชมดูนี่นี่โอ้โหเดินชนเข้ามาอย่างนี้ก็ได้เหรอวะโอเค นี่นะครับมันก็ให้เรากดตัว N เพื่อเริ่มฆ่าวัวเลยนะครับ ต้องกดตัว N ใช่ปะ อ๋อคือเลเวลต้องมากกว่า2ด้วยโอ้โหแล้วเลเวลผมโอ้โหเวรกรรมละ โอเคนะท่านผู้ชมแอดมินก็ได้เสกเลเวลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเลเวล6แล้วนะครับผมโอเคมา เราก็มาทำกันได้เลยนะครับ กดตัว N นะครับผมนี่ อ่ะทำไมไม่ได้วะ โอเคคุณได้เริ่มการฆ่าวัวนะครับนี่นะครับแล้วก็ฆ่ามันไปนะครับเสร็จแล้วเราได้อะไรมาเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรเลย อ๋อนี่ไง เราน่าจะต้องฆ่าเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ฆ่าวัวคุณสามารถแล่เนื้อวัวก่อนนำอ๋อคือเราได้เนื้อมาแล้วเราก็สามารถนำไปแพ็คได้ เอ้ยเราต้องไปแล่ก่อนคือเราต้องเก็บเนื้อมาเยอะๆนะครับแล้วก็ไป แล่นะครับผมแล่เนื้อเสร็จไปแพ็ค ประมาณนี้ท่านผู้ชมอ๋อคือตอนนี้เรามีเนื้อวัวมากกว่า3แล้วนะครับผมคือสรุปง่ายๆก็คือเราเนี่ยมา ฆ่าวัวแล้วได้เนื้อวัวไปประมาณ3ครั้งนะครับเพราะว่าเนี่ยมันกดต่อไม่ได้แล้วเนี่ยมันบอกว่าเรามีเนื้อมากกว่า3แล้วนะครับ ซึ่งวิธีต่อไปเราก็คือไปแล่นะครับผมเก็บ3ชิ้นนะครับเอาง่ายคือเก็บ3ชิ้นแล้วเราก็เอาไปแล่นะครับโอเคกด GPS มานะครับ งานที่8เนาะสำหรับงานฆ่าวัว ก็ไปที่จุดแร่นะครับผมจุดแร่ก็เนี่ยตามมาร์กเลยครับผมเดินตรงมาตรงนี้นะครับ อยู่บนบ้านหรือเปล่า โอเคขึ้นมานะครับผม โอ้ นี่มันโรงแร่เนื้อนี่หว่าทำไมเดินเข้าไม่ได้วะ โอ้นี่ไงเข้าได้ โอเค นี่นะครับผม แร่เนื้อวัวกดตัว N นะครับนี่นะครับประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ โอเค เราแพ็คแค่ทีเดียวใช่ปะ ใช่นะครับผมประมาณนี้ท่านผู้ชมก็คือเราเก็บมา3ชิ้นนะครับเก็บเนื้อมา3ชิ้นแล้วเราก็ไปแพ็คเอ้ยไม่ใช่ไปแพ็คไปแล่นะครับผม โอเคแล้วเราก็มาเก็บอีกนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเราแล่เสร็จเนี่ยเราอย่าลืมไปแพ็คนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ยังไม่ได้ไปแพ็คเลยเนาะ แต่ว่าผมขอมาฆ่าวัวต่อนะครับ เดี๋ยวได้สักประมาณ3แพ็คแล้วกันนะครับ ก็ทำง่ายๆเนาะสำหรับงานนี้ใครที่หางานทำอยู่ก็สามารถนำมาทำกันได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีเลเวล2ขึ้นไปนะครับจริงๆเลเวลมันก็ไม่ได้หายากอะไรเนาะ โอเค เช็คชื่อทุกวันมันก็ได้เลเวลอยู่นะครับอ่ะตรงนี้ครับผม มานะครับเราก็เริ่มทำการแล่นะครับผม อันนี้ก็เป็น แล่รอบที่2แล้ว ก็ผมจะมาทำคร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับผมจะทำแค่3รอบแล้วกันนะ ท่านผู้ชมจะทำเท่าไหร่ก็ได้นะผมแนะนำให้เก็บไปเยอะๆเลยนะครับเวลาเราขายเนี่ยเราก็จะได้กำไรนะครับไม่ใช่ได้กำไรดิ เราก็ได้เยอะอ่ะเวลาเราขายเราก็ได้เยอะนะครับผมไม่ต้องบอกจริงท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วแหละนะครับคือจำคลิปที่แล้วได้ปะ ผมลืมแพ็คอ่ะคือเรามาแล่เสร็จเราไม่ได้ไปแพ็คไงก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวกด GPS มาเลยได้ปะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าสถานที่แร่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่สถานที่แร่ดิสถานที่แพ็ค ก็อาจจะมีเบลอๆกันบ้างนะท่านผู้ชม <laughs> ต้องขออภัยนะครับ สถานที่แพ็คอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ เดินมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาป่ะนี่นะครับ โอเค นี่นะครับแล้วก็แพ็คเนื้อมาเลยปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับผม เราต้องรอไอ้หลอดตรงนี้ด้วยนะครับหลอดสีฟ้าเนี่ยมีหลอดด้วยนะครับเย็ดแค่โคตรเฟี้ยว นะครับผม การแพ็คก็นานนิดนึงนะครับแล้วก็แพ็คเรื่อยๆผมเราได้มา3แพ็คแน่นอนนะครับเพราะว่าเราทำไป3รอบเมื่อกี้เราแล่เนื้อ3รอบ ก็อย่างที่บอกนะครับแนะนำให้ทำทีเดียวเยอะๆเนาะมันจะได้ ราคาดีนะครับถือว่าไปขายปุ๊บนี่รวยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันตันเท่าไหร่เนาะ โอเคหมดแล้วใช่ปะ โอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมเราได้มา3แพ็คครับผมคลิปนี้ทำคร่าวๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็นำไปขายครับผมวิธีการก็คือกด GPS ไป เสร็จแล้วไปที่งานที่8ครับผมงานฆ่าวัวเนาะ ขายแพ็คเลยครับผม คือจุดขายแพ็คผมจำได้มันอยู่ใกล้กับไอ้ข้าหมูอะนะครับตรงนี้นะครับเป็น ไอ้แอ่งน้ำอะไรอย่าง <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเราเรียกรถมานะครับวิธีการเรียกก็คือง่ายๆท่านผู้ชม กดของขวัญนะผมทับของขวัญ คือมันเรียกที่ไหนก็ได้แบบเหมือนมี VIP อ่ะนะ เฟี้ยวมาก โอเคท่านผู้ชมไป ก็เดี๋ยวเราจะไปขายให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า มันขายได้แพ็คละเท่าไหร่คือขั้นตอนการทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับข้าวหมูนะครับผม แต่รู้สึกจะทำเร็วกว่านะเพราะว่าไอ้ข้าวหมูเนี่ยมันต้องเก็บถึง10ชิ้นเลยถึงจะเอาไปแล่นะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับคิดถึงว่าทำไมผมไม่ stream เลยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมีเวลาเมื่อไหร่อุ้ยโอ้โห ใครเป็นมาตั้งอะไรวะเนี่ย โอ้โหตั้งด่านเลยวะเนี่ยอ๋อมันขับมาฝั่งนี้ได้นี่หว่า ท่านผู้ชม คืออะไรเนี่ยใครมาตั้งด่านอะไรวะเนี่ย คือฝั่งนี้คือมันขับไม่ได้เหรอเลนเนี่ยเลนขวาขับไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ผมงงเลย เฮ้ยโอ้โห ดีนะเล็ดลอดออกมาได้ แหมถ้าออกไม่ได้นี่จบเลยเมื่อกี้ ตกน้ำมันอะ อยู่ใกล้น้ำพอดี ก็เซิร์ฟนี้นะครับคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาเล่นแล้วหาเพื่อนเนี่ยผมรับรองเลยว่าหาเพื่อนได้แน่นอนนะเพราะคนเล่นเขาเยอะจริงๆนะครับสำหรับเซิร์ฟ Baby Roleplay นะครับ ก็มีงานให้ทำเยอะด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลย สามารถดาวน์โหลดกันมาได้แล้วนะครับ ในเซิร์ฟก็ไม่ได้เล่นยากอะไรเนาะเนี่ยก็ฟาร์มของนะครับนะไม่ใช่ฟาร์มของก็คือแบบหาเงินหารายได้นะครับมีงานให้ทำนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะนะครับผมแอดมินก็น่าจะเปิดให้เล่นอยู่เนาะ สำหรับกิจกรรมภายในเซิร์ฟ ท่านผู้ชมก็ลองมาดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามทางฝั่งของ ยังไงเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมนะกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่าเป็นเพจเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเพราะว่าทางกลุ่มเนี่ยเวลามีปัญหาหรือว่า จะแจ้งข่าวอะไรยังไงเนี่ยเขาจะได้ท่านผู้ชมจะได้รู้ไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำคลิปอยู่เซิร์ฟนี้ตลอดนะครับมีวัวนอนตายอยู่นะครับโอเคกดตัว N เพื่อขายนะครับ อ่ะขายแพ็ควัวก็แพ็คละ100เหมือนกันนะครับผมโอเคเราได้มา3แพ็คนะครับแล้วก็ขายไป อ้าวทำไมไม่ได้วะ ขาย อ้าว เอาขายได้เหรอแล้วทำไมเงินไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> เอ้ยเมื่อกี้ผมขายไปแล้วนะแต่เงินไม่ขึ้น What เงินไม่ขึ้นเฉย แอดมินเห็นปัญหานี้ก็ <laughs> ไปแก้ด้วยนะครับก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันขายแล้วไม่ขึ้นเนาะ ก็ระบบอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวแอดมินก็น่าจะแก้เองนะครับถ้าเห็นคลิปนี้เนาะหรือว่าใครที่แบบไปบอกแอดมินเนาะโอเคนะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวในวันนี้เนาะก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับก็มาทำงานให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับแล้วตอนนี้คนเล่นเท่าไหร่ละ คนเล่นอยู่ประมาณ40กว่าคนแล้วนะครับผมคนเล่นเยอะจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขอหาที่ ปิดคลิปแบบเท่ๆหน่อยโอเคท่านผู้ชมนะ ก็ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ Baby Roleplay นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าไม่ชอบก็แล้วแต่กดไลค์ก่อนนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็ฝากนะครับกด Subscribe นะครับไปสู่ 20,000 Subscriber นะครับผมตอนนี้เราก็ เดินทางมาสู่ 17,000 sub แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามแล้วก็ดูคลิปผมอยู่ตลอดนะครับคอย support กันตลอดเนาะก็ขอบคุณมากนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบนะครับ